รชยารักกสิกรณ์ แต่งเศรษฐีออกจากกรงทอง ล่าสุด รชยารักกสิกรณ์ แต่งเศรษฐีออกจากวงการ อายุ 45 ขอออกจากกรงทอง เชื่อว่าหลายๆคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับนักแสดงหน้าหวานประจำช่องมากสี สำหรับเอ อุษณีย์ รักกสิกร ปัจจุบันในวัย 45 ปี เธอเปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามเป็นรชยา รักกสิกร ที่บอกเลยว่าเธอยังสวยไม่ส่างจริงๆ ในช่วงที่ผ่านมาก็ยังมีผลงานการแสดงให้เห็นอยู่บ้างประปราย เธอดูแลตัวเองดี ทำเอาสาวๆหลายคนแอบอิจฉาหน้าตาดูสาวเหมือนอายุเพิ่งจะ 20 ต้นๆ อะไรอย่างนั้นเลยทีเดียว คือสวยไม่ส่างจริงๆ สวยตลอดกาล กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้ เอ๋ อุษณีย์ เริ่มเข้าสู่วงการจริงจังด้วยการประกวดของนิตยสารเดอะบอย มีผลงานการแสดงเป็นนักแสดงจากละครโทรทัศน์เรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะได้รับบทบาทไหนก็ตีบทแตกสุด จนทำคนดูอินหนักมากเลยทีเดียว ส่วนใหญ่จะเห็นเอ๋ในบทบาทนางร้ายแสดงได้ถึงอารมณ์มากจริงๆ แต่ทว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมามีข่าวของเอ๋ อุษณีย์ รักกสิกร ว่าแต่งงานกับหนุ่มนอกวงการ และตอนนั้นเธอตัดสินใจออกจากวงการเพื่อไปเป็นนกน้อยในกรงทอง เมื่อเธอบินออกจากกรงทอง เธอกลับเข้าวงการอีกครั้งพร้อมชื่อใหม่ เอ๋ อุษณีย์ ตอนเล่นเรื่องน้ำใสใจจริงมีเต๋า สอนราม แคทลียา นัทมีเรีย ดังมากๆ ไม่ว่าจะได้รับบทบาทไหนก็ตีบทแตกสุด จนทำคนดูอินหนักมากเลยทีเดียว เอได้เปลี่ยนชื่อจริงจากอุษณีย์เป็นรชยา โดยชาวเน็ตท่านหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า เอเข้าวงการมาด้วยการประกวดของนิตยสารเดอะบอยค่ะ ผลงานชิ้นแรกคือโฆษณาโพเทค รับบทเป็นหลานของสินใจ ที่ขณะนั้นเป็นตัวหลัก และปัจจุบันก็ยังมีผลงานแสดงละครทางช่องมากสี